สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายบ่ายจ้ะ ป้าสุด เรียบร้อยมากเลยพี่น้องควรจะตรวจนะผม ไงง่อง อืม เจดำแกงหน่อไม้ซุ่มแซวอีกแล้ว แกง่วงนอน บางม่วงน้อยน้อยใหญ่เนาะ จะรอดปะเนี่ย คือเบิดมือมาดิ แวะ แวะ ก็แจหวานนะนะเฮ้ย ม่วงน้อยร้อยแจ่วหวาน อ่ะ
ลองเด้อน้องนี่นี่น้องนี่น้อง จะลองเด้อ
สามเถื่อสี่เถื่อมาต่อของมึงเถื่อเดียวอยู่บ่
เนาะเออนอนบ่ได้โทรศัพท์กับปีกเป็ดจักโลสองโลกับปีกให้เฮากินแน่เนาะ
อืม แมน อ่ะ
ย่อเข้ามา
อืม
แซวแม่ทงอีกแล้วอ่ะบอกว่าบอกกินมาเลย
มันนอนเบิ่งพี่น้องขอเบิ่งใกล้ๆเนี่ย ไปกับกินเด้อมันนี่เด้อเหมือนพักเวทเด้อค่ะ
โอ้ยสะออนเด้
อื
มานั่งลงนั่งลงนั่งลง
มเลิศค่ะ
โทษเนาะเอ้ยกินแต่แกงหน่อไม้
เมื่อวานนี่แค่น้ำไม้บ่
แล้วเจ็บท้องเด้
พอคืนมา
พอขึ้นได้นี่
ท่านบอกกินแกงหน่อไม้จะสิกินหยังเนาะเอ้ย
อืม
ท่านว่าเพื่อนไปงานแต่งงานดองกะ
สบายดี
เออ
กินนั่น
เอ๊ะยังวะ
กินซีนงัวเผามากกับปวดกระต้นกระต้นโอ้ย
กอดดาว
โอ้ยเอาขาตั้งกล้องมาให้แม่เนี่ยลูก
หีดำเอาถั่วลงมาถาเขา
ไอ้ตัวคือว่ามันมาเมื่อเมื่อไร
เอาโฮดสวนนะเมื่อแล้ว
มาแล้ว โอ้ยขอบใจเด้อ
มามา
เอาถั่วมาถาขาวขาวพญาบสุก
มันติดแล้ว
เด้อนะ
จังน้อยจังน้อย
เดี๋ยวน้อยเลยไปเอา เราขายมาผิก
มามาพี่น้อง
ปู่
ดาว มาเด้อมาเด้อ
ไปเลยเลย
เอาสัตว์
แม่นบ่พอตลาด
หมดไปดาว กินข้าวกินข้าว
ทงเท่าไหร่มาพีกนะ
กินข้าวปู
มาเด้อลุงข่าวเด้อ
มาพีกทงเท่าไหร่
ข่าวเด้อ
แปลไหนอยากทงหนึ่ง
แกงหน่อไม้มามา
เอาข้าวย่างเลย
จะมีบอสาว
อืม
มีสาว
ที่จองพัน
เออซื้อมาไว้แล้วไปเห็ดเจียว
กูจะเอาน้ำแกงหน่อไม้หดหัวมึง
มีสาวบา
มีมีอามี
กูยืมผัวเอามึงอยู่เนี่ยโอ้กูตีกะตีป่ะเนี่ยเอา
เออ
ลาลา
หมุนหน้ากล่องกูนี่
ลาอย่าแล่นไปแล่นมาลูก
มานั่ง นั่งอยู่ไหมนั่งไหม
โอ้ย แม่ให้
หายแล้วมาตีแม่กัน
หน่อยมันหอดสิขาถิ่
อืม
เป็นไง
มพูแล้ว
เบิ่งมึงไปเบิ่งหมอ
วันแบบ
เบิดแล้วบอกเกลือฮะ
อันนะ
เอานะแม่สายมึงสิเอากัน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินแกงใหม่ซุ่มแซวแมวโค้งอีก
ร้อย
ได้แล้ว
แล้ว
อย่ายิ่งดังเลยตี
ค่ะ แม่เบิดแล้วบอกเกลือน่ะ
ไม่ใช่
เบิดและเกลือน่ะเอามาใส่อีกได้ไหม
ให้บัว
โอ้ยใส่เกลือหน่อยเดียว
ก็คือมีหมากกะทินหน่อยเฮ้ยดัง
ฮะ
คือมีหมากกะทิน
นี่หนาเหล่าเจ้าคนนี้
โอ้ยหนาเล่าฮะนะ เอาเกิดไปในหนาเล่าฮะนะ
เส้นตักนะ
โอ้ยจะแม่กันไปประกวดเด้
ตามมันด้วย
มามาเปื่อยมา
ตุ๊กตาลายน้ำมันเลยชู
ลงไหม เงิน จับไม้มา ตักรถครับจะกิน เจ๋งมาวัว
แกมันอื้อ
โอ้ยโอ้ยเป่าให้แน
อาย อายหอคือ่อายเนี่ย
แก่เต็มเลย
อ้วนเนี่ยนางมาเห็นยังน้ำมันมาน้ำอันเครื่องแกงค่ะเอามาแล้วมันบ่ได้เฮ็ดนะเฮ้ย
น้ำมันเน่า
อมเนี่ยแล้ววะ
มันเน่าเบิด
ตะกลม
แล้วบ่อยากกินข้าวบ่คือบ่เขา
เว้ยนุ้ย
กินบ่เขา
มักพริกมักพริกแล้วนะเพชรเพชรได้
โอ้ยมันยังอันนั้นเอื้อยเอ้ย
ยังไง เลิน
มันยังบ่ทันเสด็จนะ
เนาะเนาะเอ้ยนอน
เอาป่ะ
ฮะ
มักพริกแล้วนะเพชรเพชรวะ
ไอที่กันยังโมแอร์เพชร
เราจะไปปรุงเลยใช่เอ้ยพ่อเมียมาแอะอะไรเนี่ย
เอออันนี้ก็พ่อ พ่อเมียแอนี่
ไอ้นะ
ว่าวดังว่าวจะขีบอีก
บ่ในข้าวนะ
อันนี้แล้วปะเท้าแอนั่น
ไม่ต้องคุณจักนะ
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
เนี่ยก็เอ้ย
ไม่ต้องคุณจักเรา
เอออันนี้แล้ว
เอาไว้เอาเลยได้เอา
มึงจักกันไว้เฮ้ยบ้านนี้
บอก
เจ้าบ่กินบ่
โอ้ย หอมนางเด้อ
มึงแน่น่ะ
นะ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้
แล้วมันก็หายอีก
ย
บอสไอ้จี้บอกได้กูยันโทรศัพท์กูหมุนได้เลยนะ มันจะจำมันนะ
โอ
เอ้ยยัง้ไงไป
ย
เสียงต่ำด้วย
เข้าหนนะ
เอามาก็เอ้ยยังไง
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
ทั้งบดชุกทั้ง
ใส่น้ำ
จุดตับ
ยัง
ใส่น้ำหน่อยบ่
ทั้งบดชุกทั้งอัน
อืมยิบมือพอเทน
กินแกงหน่อไม้ให้พอจูบหายไปก็ถามหมักคือยัง จูบหายลูกนะเฮ้ย
มามาข่าวจะจูบ โอ้ยนะมันประทานเดี๋ยวนะ
เอ้ยแขกสิจูบหาย
เอามันเขับไปรีโลดเจ้าหน้ากูไปหา
มานั่งนั่ง
มันก็เกินอะไรตีหมูนั่นตี
ใครจะกินตัวใดเดี๋ยวนี้
ตีลีรอไอ้น้อง
เอา
มา
เอ้ย
กินบ่เบิดมาตีมือ
มาเขาได้เพื่อนร้อยกว่าครึ่ง เออ
เอ้าละเอาบูข่าวในบ่
บูมึงเข่ามายังบู
มาถึงแล้ว
บูเอ้ยโอ้ยจะแม่นชาติพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
วุ่นวายจะให้หยา
เฮ็ดอะไร
มาก็บ่มา
เห็นบ่
มากับโพมาคนกับโพคน
ขีดมัดกับเจ้ามาแล้ว
อืมระวังมันหนีมือเด้อเทวดา
นอนอยู่อันนี้ก็ได้ มามา
มื้อนี้บ่คือ มื้อนี้บ่คือเพิ่นเล่นแท้
ตีคู่มือเวลากินข้าวนะเอ้ยนอน
ชมมึงว่า
ว่าวันศิลมันนี่มันเลยขึ้น
อืม
มันเหนียวจริง
อยากให้หมูเห็ดหันเด้เออเอามือนั้นวีตั้งสีชมพูน่ะใส่ใส่แดกเธอ
อืม
กูหาประท่านนะ
วันนอนอยู่ก็มันเธอหาบบ่ทันเซ็ต
มุนหนากูสั่งบักใหญ่ๆเออ
อืม
ไผโทรมาน่ะเว้บ่ไปซะต้องกินดอกเว้ย
ผู้สาว
กินมันอิ่มเด้อ
มีที่สี่ทางไหนอีกอ่ะ
อืม
อืม
กูก็ห้องไปแบบกูกินข้าวก่อนนะ
แย่มึงเตรียมผูกแขนเด้อ เตรียมผูกแขนร้านเด้อ
ได้นมมาหามน้ำแข็งไปเอามาให้แม่กินนะ
มึงก็งานการอะไรสู้
มาคอเมียให้มันบ่
อืม
เอาให้แน่แท็ก
มาอายืมหน่อยเด้อเงินน่ะ
ใช่เอาให้แน่นั่น
โอ้ย สับตัวพอ
เนี่ย
อืมไปหาเอ้ยเจ้าให้ไป
โอ้ยคอเป็นคนสื่อสวน
ลอยไปเจ้ากินกันลอยไป
กินกับโทรศัพท์ซะก่อนกินก็ได้
ให้แม่กินบ่ลูก
เศร้าบาทหนึ่ง
บักหลาเบิดจังอันเลยลูก
ถ้าแบบนี้โทรศัพท์
บ้า
เช้า
เจ้าหาเลยสินะสิเจ้าหา
บรอยสปอนเซอร์
แล้วก็เนี่ยก็ย่างกันตายอยู่
เออไหนลูก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหายลูก
อืมอีโอ้ย
แม่ดำหายแม่ดำได้จังหายลูกหายหลาน
บ่มีกัด
โอ้ยอีง่ายเนี่ยไปผู้เดียว
โอ้ยน้องเอ้ ยไปหายบักหลาลูก
เอามาจะเอาให้นะ
บอกไปโลด
มันมีไปหายจะดอกเขาสิขาถิ่มสิชื่อ
บอสเขาเมียทางให้มันนะครับ
สิขาถิ่มชื่อ
จักแล้ว
บักห้ามป้อมแล้วมื้อนี้ลูกโอ้ยป้อมอยู่ใช้ลูก
อีกแม่
ไปไปป้อมกับเอ้ยร้อยไปไปชวนเอ้ยร้อยไปป้อมไป
แม่บัมกัน
พอกินมาแล้วกูมีเงินซื้อกาแฟกิน
โอ้ย
อ่าชุกหนึ่งสองโลสาม
เออร้อยเอ้ยป้อมน่ะร้อย
สามสิบนะเฮือนนะเฮ้ย
อืม
โอ้ยอย่าพอแก่ได้ร้อยเอ้ยพอแก่ห่อห่อน้ำเลย
ยายเขาว่าทำที่มันบอกทำยายเอ้ยกินไปกินมาเขาว่านอกแก้เลย
ร้อยเสือกนอกมันเจ็บเขาวะ
บรินอกอันนั้นครับ
ป้าค่ะ
อืมตาข้าเอามานะครับ
กุ้งไงกู
กินมาเขาก็บอกกิน
มีช่วงตัวหนึ่งกับเสือตัวหนึ่งเอ้ยตากไว้เมื่อวาน
กูเปลืองข่าวอีกเนาะ
อืม
นุ่งตัวนั้นแล้วให้มัน
นอนก็นอนบ่ได้ตาข้าง
พุงใหญ่โพดบางครั้งปลาขี่ยังมาจังพุงใหญ่นะ
โอ้ยมานอนกันมาจันเม่นกูบังกันเนี่ยโอ้ย
ขี่ดื้อ
หาเสียนะเทน
ชวนแขกไปเบิ่งบานไป
นั่นเด้นะกลางมาอันนั้นกูเก็บมานะเฮ้ย
ชวนแขกไปเบิ่งคาเตบานไป
ไป
มันปวดมันนั่นบ่แดดมันนี่
เก้ามันก็บอกเก้า
มันบ่แดดมันนี่ไปชวนแขกไปเบิ่งคาเตบานไป
อืมอืม
มีข้าวซิ่งอย่างเงี้ย
อืม
มีใช่ไหมลูก
เฮ้ยไปทางใดเฮ้ยมือนี่
อยู่หานี่พี่น้อง
เพื่อนครับ
พักผ่อน
เมื่อนอนกับ
เออตอนนี้นอนจ้ะ
พักผ่อนมือใหม่
นอน
บ้านน้อยเขาก็เห็ดห่อกระต๊บ
จังไป อืม
เนี่ยเนาะ
มือใหม่ก็จังไป
เราอยู่เพื่อน
เอาวะว่าจะไปนะหวยม่วงน้องไอ้เขียน
มาแล้ว
บางน้อยเขาจะไปห่อกระต้มเขาจะไปเกี่ยวกันยังโหยหมองน้องนักเขียน
เอาผักด้วย
อืมเลือดเจอผักกับผัก
มื้ออื่นยังไป
อืมบ่ว่าง
จนหน่อยพัด
ไปใส่น่ะ
เฮ้ย
สวรรค์
พากันไปโต๊ะคอมาให้เจ๊
เนาะ น้อยแล้วเฮ้ย
อืม
ก็สิจ่ายบ่
บ่ได้หายอีกเลย แขกบ่ได้หายบ่
เฮ้ยบุญ
แม่ก็หาย
เปิดสแตกบ่
อืม
แม่ดำก็
บูมึงออกไปกับกูนะนะเฮ้ยโอ้ย
ไป
แม่แม่ดำก็หายแม่ก็หายไข่ก็หายแขกก็หาย
มันจะไปโมยไปไป
ป้าเอื้อยบ่ได้หายบ่
หายเบิดนั่นแหละ โอ้ย
ป้าเอื้อยได้ยังหายล้าน
ไม่ได้กิน
อืมบังคับไปขอเงินนำป้าเอื้อยซื้อขนมนะลูกเด้อ
ไม่ได้กินด้วยว่า
หมออยู่ในไซหมอจากหากระแสดลงมากินแหละ สติง
จ้ะ
จากแล้วหมอแสดลงมาของเฮานี่
เอาลูกนอนเด้
มาเด้อมาเด้อ บัวมาเด้อกะลังมาเด้อ
เอาอย่างวันไปทำไม ไหนจับนะ จะตั้งเลยนะ
คือหอน
พอชวนไปชวนแหกไปซื้อข้าวปุ้นบัด
เออเข้าแล้ว
เศร้าแล้ว
ทำไมไม่ให้ให้ให้
ได้
จอกไปใส่มา ไม่ดูอาจอก
เจาะ
ไม่ตุกแล้ว
จับเย็นนี้น่ะเย็น
ร้อยขอเอาน้ำเย็นมาให้ด้วยลูก
แม่ก็หายบ่ลูกบ่
ละ
ว้ายเว้ย
ไม่ให้
ปีโบเพชร
ไม่ให้
อีบวงนะบอกพี่โบเพชรอันนี้
เพชร
บอกพี่อ่อนนะตู้เย็น
ป้าบ่ได้หายบ่ป้าบ่ได้หายไปหาป้าไปพี่ลงทางนี่มันสิถือกล้องยาเทนลูก นี่ไปหาป้าไป ป้าบ่ได้หายไปหาป้าลูก ล่าแหละพี่น้องเอ้ยเฮาสิบ่ทันเฮาสิไปกินแหละ
ร้อยเอาน้ำเย็นออกมาดูร้อย
พบกันคลิปหน้า
อืม เรื่องนะ
นะ
ไม่ทำให้เรากิน
สบายดี
แม่น้องเท็นเนี่ย
แม่น้องเทนสิบเอ็ดครึ่ง
ลาเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าสบายดี พี่ธนาเอ้ยแคก